ฮัลโหล สวัสดียามเช้าเช้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ เห็นไหม เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นอะไรไหมเอ่ยนะคะ สัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักของยายจ่อยนะคะ น้องหอยทากน้อย อุ้ย เธอจู๋จี๋ดูดีกันด้วยอ่ะเธอ อุ้ย อิจฉานะคะ พอเธอ อุ้ย เธอมีอายอ่ะ อายนะ เธอมีอาย อุ้ย หดหัวหดหางกันหมดเลย หดหูหดตา โอ้ น่าจะเป็นตาเขานะพี่น้องนะ สองหนวดแหลมๆนั่นนะพี่น้อง เนี่ยที่เขาดูดุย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  น่าจะเป็นลูกตาของเขานะพี่น้องนะ เอ้ย วันนี้ยายจ่อยก็มาทักทายด้วยน้องหอยทากน้อยน่ารัก เอ้ยยะ ไอ้ยะนะคะ เอ้ย ไม่อายฟ้าอายดินนะเธอ เอ้ย รัดกันแน่นเชียว เอ้ยนะ บ๊ายบายนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ